มันจะผุดขึ้นมาจากน้ำเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวของมันนะเห็นครีบที่งอกๆออกมาปะฮะมันเกิดจากแมกมาแล้วก็ลาวาที่มันสะสมในใต้ดินร้อยพันปีค่ะมันเข้ากับเหตุบ้านการเมืองตอนนี้ที่เกิดแผ่นดินไหวค่ะแล้วก็ตัวประหลาดโผล่ออกมาพ่นไฟ เหมือนไหมคะเหมือนมากเลยนะคะก็อดซิลล่าค่ะก็สองหนุ่มนี้นะคะก็แฟนคลับแน่นมากจริงๆโซ่กับไบร์ท เอ เอฟ เก้า นะคะก็จะไปถามถึงความจิ้นความฟินกันค่ะเอาใจแฟนคลับไปเบาๆค่ะพี่โซ่สัมภาษณ์ไปเหงื่อแตกไปนะคะเพราะว่านางวิ่งมาค่ะวิ่งลงจากรถไฟฟ้าค่ะกลัวเขาจะไม่จ้างต่อเนาะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะโซ่กับไบร์ทน่ารักเชียจัดไปค่ะ
พี่โซ่เขากว่าจะแต่งตัวเสร็จนะ
ไม่ไม่
เราก็รออยู่รู้จักก็อดซิลล่าไหมคะ
รู้จักครับ
น่ากลัวไหมอ่ะ
อ๋อ ก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ
ค่ะก็อดซิลล่ากับโซ่อะไรน่ากลัวกันคะ
ก็คงต้องเป็นผม <laughs> ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ครับก็ก็น่ากลัวนะครับก็อดซิลล่า
เหงื่อแตกมาเลยลูก
ครับผมเจอพี่แจ็คแล้ว
โอ้วิ่งมาใช่ไหม
ไม่ใช่พี่แจ็คแบบดูแล้วเล่าร้อนเลยครับ ผมก็เลย
เล่าร้อนเลยล่ะมารถไฟฟ้าแล้วสิ พี่โซ่ตื่นเต้นหรอ
ตื่นเต้นครับ เจอหน้าพี่แจ็คทีไรตื่นเต้นทุกครั้งเลยครับผม
มาเลย บ้านคู่เป็นไงคะคู่โซ่ไหมบ้านคู่
โอ้ก็ยังมีอยู่ครับผมก็ยังเห็นแบบทวิตเตอร์อะไรอย่างงี้
ดีครับช่วงนี้งานแน่นมากเลยเนาะ
ใช่
แต่ก็อยากได้โดนโดนจ้างเพิ่มครับ
เขา
ค่ะ
เขาก็น่ารักเขาก็น่ารัก retweet ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะเขาจิ้นกันตรงไหนคะบ้านหลังนี้
เพราะว่าอาจจะเป็นความความหล่อของเราของเราสองคนครับผม
รอเหมือนกันฮะเออ
ครับผม
กินได้ไหมอ่ะ
ก็ กินได้ครับ
อ่า
ช่วงนี้เขาให้กินความหล่อใช่ไหมไว้
<laughs> พอละ
เป็นไงคะที่ได้ มาดูก็อดซิลล่า
<laughs>
นี่นี่นี่
ก็ดีก็ดีครับผมสนุกมากก็ดูแบบ
ดูตัวอย่างแล้วเนาะก็สุดยอดมากเลยอ่ะ
คือ โอ้ว่าทุกเวอร์ชั่นที่เราดูมามันก็แบบติดใจอ่ะทุกคนดูแล้วแบบว่าต้องสนุกอ่ะ
ใช่ครับ
เวอร์ชันนี้ไม่แพ้กันแน่นอนเพราะว่าโอ้โหฮอลลีวูดเลยโอ้โหน่าดูมากครับ
ถ้าเรามีโอกาสไปเล่นนี่รับรองแล้วสุดยอดนะ
อย่าเล่นเลย
ถามถึงงานคู่จะมีงานคู่กันอีกไหมคะ
ก็
ก็ก็
ก็คงมีเรื่อยๆนะเนาะ
ใช่ครับผมก็ต้องรอดูเพราะว่าเพราะว่าโซ่กับไบค์ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ไปออกงานแบบอาจจะมีต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่าง
ค่ะ
เออช่วงนี้งานแน่นครับ
เงี้ย
ค่ะ
นะโอ้โหเวอร์แล้ว
วิ่งวันละสี่ห้างานครับผมช่วงนี้
โซ่จะโชว์ซิกแพคถ่ายเซ็กซี่
ไม่ไม่จริงครับ พูดเล่นครับ
แต่ว่าแอบเห็นโชว์บ่อยๆอ่า
เราเป็นเด็กครับ โชว์ไม่ดีหรอกพี่แจ็คโชว์แล้วเขาก็ไม่อยากติดตามเราแล้วเนาะ
ใช่ไหมฮะ
เออ
เก็บไว้ดีกว่า
เก็บไว้โชว์ให้ใครต่อใครดูก็ไม่
แหมพอทีงี้แล้วมันคิดบวกเชียว
ทีเล่นนี่มันเล่นนะ
พอเออพอเล่นพอเล่นตัวเองแล้วเล่นหนักใช่ไหม
อ่าพี่โซ่เมื่อไหร่จะมีคู่จิ้นเป็นจริงเป็นจังเหมือนพี่ไบค์กับพี่เนทมาคะ
อ๋อ ก็ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยอยากมีใครครับ อยากดูแลพี่แจ็คมากกว่า
ดูแลพี่ทำไมอะคะเนี่ย
เพราะว่าช่วงนี้พี่แจ็คก็เนาะ
ทำไมคะ อกหักเหรอ
<laughs> ไม่อยากดูแลพี่แจ๊คก่อนเพราะว่าพี่แจ๊คแบบเขาดูแลเราเราก็ยังไม่อยากมีใคร เออ
พี่ไบร์ทช่วยพี่หน่อยดีฮะ
<laughs> โซ่มันอย่างนี้แหละครับผมมันมันชอบพูดเล่นกับคนอื่นอะไรอย่างงี้
แต่กับพี่แจ๊คเราพูดจริงนะเว้ย
ไอ้ละจริงไหม
จริงเราอยากดูแลพี่แจ๊คจริงๆ
เออแหม
อ่ะเอาเป็นว่าฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยที่มาเชียร์กันแบบยาวยืดยืดยาว
ก็ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะก็รู้สึกดีมากครับทุกครั้งที่เจอแล้วก็ นั่นแหละครับขอให้มีความสุขที่ได้เจอกันนะครับผม
ก็ก็ต้องบอกว่ามีความสุขมากๆที่ที่เห็นแฟนคลับทุกคนยังอยู่ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ยังคอยสนับสนุนผลงานทุกอย่างนะ ถึงแม้ว่าจะแสดงออกไม่ค่อยเป็นแต่ว่า ในใจทุกครั้งมันเห็นแล้วมันแบบมันปลื้มนะมันแอบยิ้มอยู่เสมอแหละครับผม
มันพองโตเลย
ใช่อาจจะไม่ได้ take care ทุกคนแต่ว่าก็รู้ก็รู้ว่า แบบใครมาบ้างอะไรอย่างนี้ก็ดีใจเห็นทุกข้อความครับ
อยู่กันไปนานๆเนาะ
ครับผม
พี่โซ่ไปซับเหงื่อก่อนนะคะ
นะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ คุยเล่นแซวกันนะคะแหมน้องโซ่อายุ